นิทานเรื่องดึกแล้วยังไม่นอน เพราะโทรหาสาวคนนั้นแล้วเธอไม่รับสาย การละครั้งหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆริมแม่น้ำมีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าต้น ต้นเป็นเด็กหนุ่มหน้าตาธรรมดาแต่มีหัวใจอบอุ่นเขาไม่ใช่คนพูดเก่งแต่เวลายิ้มทีโลกทั้งใบดูสว่างขึ้นมาได้ ในหมู่บ้านเดียวกันมีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อดาว เธอเป็นลูกสาวเจ้าของร้านชากลางตลาดทุกเช้าดาวจะมาตักน้ำรดดอกไม้หน้าร้านใส่ชุดผ้าฝ้ายสีขาวและยิ้มอ่อนๆให้คนที่เดินผ่านต้นแอบมองดาวมาเนิ่นนานแล้วแต่ไม่เคยกล้าเอ่ยปากมีเพียงหัวใจที่เต้นแรงในทุกครั้งที่เจอเธอ คืนแล้วคืนเล่าหลังจากเสร็จงานบ้านต้นจะนั่งที่ริมระเบียงเงยหน้ามองจันทร์และหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเขาจะกดเบอร์ของดาวที่ได้มาในคืนงานวัดครั้งหนึ่งและโทรออกไป เสียงสัญญาณดังตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด แต่แล้วก็ตัดสายไปทุกคืนเป็นแบบนั้นโทรไปดาวไม่รับ ดึกแล้วยังไม่นอนต้นนั่งเหม่อมองจันทร์บางครั้งก็เผลอพูดออกมาเบาๆว่า หลับไปแล้วใช่ไหมหรือว่าไม่อยากคุยกับเรา ในคืนนั้นลมพัดแรงกว่าทุกคืนพระจันทร์ซ่อนตัวอยู่หลังเมฆต้นนั่งเหงาอยู่ริมระเบียงแล้ว ก็เผลอหลับไปฝันว่ามีเสียงหนึ่งดังขึ้นในความเงียบ อย่าเสียเวลารอใครในความมืดเพราะแสงสว่างอยู่ที่หัวใจของเจ้าเอง เช้ามาต้นตื่นขึ้นอย่างสดชื่นเป็นครั้งแรกในรอบหลายวันเขาคิดว่าพอแล้ววันนี้จะไม่โทรหาใครจะใช้ชีวิตของตัวเอง ให้เต็มที่ต้นไปช่วยพ่อแม่ทำสวนเก็บมะม่วงแบ่งให้เพื่อนบ้านเด็กๆที่วิ่งเล่นก็ร้องเรียกพี่ต้นพี่ต้นด้วยรอยยิ้มที่สดใสกว่าเดิม เวลาผ่านไปหลายวันต้นไม่ได้โทรหาใครอีกจนกระทั่งเย็นวันหนึ่ง ขณะกำลังเก็บผักหน้าบ้านเสียงจักรยานคันหนึ่ง ก็ดังมาเสียงกระดิ่งเบาๆติ๊งติ๊ง ต้นเสียงหวานคุ้นหูดังขึ้นต้นเงยหน้ามาแล้วก็แทบไม่เชื่อสายตา ดาวยืนอยู่ตรงหน้าใส่ชุดผ้าฝ้ายสีขาวยิ้มแบบที่เขาคุ้นเคยแต่ครั้งนี้เธอเดินมาหาเขาจริงๆไม่ใช่แค่ความฝัน ต้นช่วงที่ผ่านมาโทรมาหาเราหลายครั้งใช่ไหม ต้นหน้าแดงตอบเสียงแผ่วอืมขอโทษนะรบกวนหรือเปล่า ดาวส่ายหน้าเบาๆเราไม่ได้รำคาญหรอก แต่เราทำงานหนักบางคืนหลับไปทั้งที่โทรศัพท์อยู่ข้างตัว แล้วก็ตื่นขึ้นมาเสียดายที่ไม่ได้กดรับสายของต้น ต้นเงียบไปหัวใจเต้นแรงอีกครั้งดาวพูดต่อ คืนนี้ไม่ต้องโทรมาแล้วนะ เพราะเรามาคุยด้วยตัวเองแล้ว เสียงจิ้งหรีดร้องเบาๆลมเย็นพัดผ่านดาวกับต้นยืนอยู่ใต้ต้นมะม่วงรอยยิ้มของทั้งสองทำให้ค่ำคืนนี้อบอุ่นกว่าคืนไหนๆคืนนั้นทั้งคู่ได้นั่งคุยกันใต้แสงดาวอย่างยาวนานต้นไม่ได้โทรหาเธออีกเลย เพราะต่อจากนั้นเขามีเธออยู่ข้างๆจริง หลังจากคืนนั้นที่ดาวและต้นนั่งคุยกันใต้ต้นมะม่วงความรู้สึกดีๆเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของทั้งคู่แต่แล้วเรื่องราวก็ไม่ง่ายอย่างที่คิด รุ่งเช้าดาวกลับถึงบ้านก่อนฟ้าสางแต่แล้วพ่อของดาวซึ่งเป็นชายเจ้าระเบียบผู้รักศักดิ์ศรีและห่วงลูกสาวยิ่งกว่าชีวิตก็นั่งรออยู่ที่หน้าร้านชาพร้อมกับแม่ของดาวสีหน้าทั้งสองคนเต็มไปด้วยความโมโห พ่อของดาวพูดเสียงดังด้วยความโกรธปนผิดหวัง ดาวลูกไปไหนมา พ่อรู้นะว่าออกไปคุยกับผู้ชายกลางดึกแบบนี้รู้ไหมว่าคนเขาจะมองลูกยังไง ดาวยืนตัวสั่นน้ำตาเริ่มคลอเธอไม่เคยทำอะไรที่ขัดใจพ่อแม่มาก่อนแต่คืนนี้เธอต้องการฟังหัวใจตัวเอง แม่ของดาวส่ายหน้าพูดเสียงเคร่ง แม่สอนลูกมาตลอด ว่าให้รักศักดิ์ศรีอย่าใจง่ายอย่าออกไปให้ใครมองไม่ดี ดาวก้มหน้ามือกำชายผ้าจนแน่นแต่แล้วเธอก็เงยหน้าขึ้นพูดเสียงสั่นแต่หนักแน่นว่า พ่อจ๋าแม่จ๋าหนูไม่ได้ใจง่ายหนูรู้ว่าต้นเป็นคนดีหนูรู้ว่าการออกไปกลางดึกไม่ถูกต้องแต่หนูไม่อยากรอคอยอีกแล้ว หนูอยากบอกความจริงกับหัวใจตัวเองหนูแค่ไปนั่งคุยกับเขาเท่านั้นเองหนูไม่ได้ทำให้ใครต้องอับอาย พ่อของดาวโมโหหนักลุกขึ้นตบโต๊ะเสียงดัง มันง่ายเกินไปจะคุยกับใครต้องให้พ่อแม่รู้ ลูกสาวพ่อไม่ใช่เด็กใจง่ายที่ใครจะมาเอาเปรียบ ดาวร้องไห้วิ่งขึ้นห้องทิ้งให้ความเงียบปกคลุมบ้านหลังเล็กๆแต่ใหญ่ด้วยความคับข้องใจ วันต่อมาเรื่องราวเริ่มแพร่ไปในตลาดว่าดาวออกไปคุยกับต้นตอนกลางคืนบางคนซุบซิบบางคนหัวเราะบางคนสงสารบางคนมองด้วยสายตาไม่ดี ต้นรู้เรื่องก็ยิ่งรู้สึกผิดเขาตัดสินใจเดินมาหาพ่อแม่ของดาวที่ร้านชาก้มลงกราบสามครั้งแล้วพูดเสียงหนักแน่นว่า ผมต้นครับผมต้องขอโทษที่ทำให้พ่อกับแม่ของดาวไม่สบายใจผมไม่ใช่คนเลวไม่ได้มีเจตนาไม่ดีต่อดาวผมรักและเคารพเธอและผมพร้อมจะพิสูจน์ให้พ่อแม่เห็นว่าผมคู่ควรกับลูกสาวของท่าน พ่อของดาวมองต้นด้วยแววตาดุดัน หลังจากต้นเดินมาที่ร้านชาด้วยความตั้งใจก้มกราบและพูดขอพิสูจน์ตัวเองพ่อของดาวมองดูเด็กหนุ่มตรงหน้าอย่างพินิจพิเคราะห์ ต้นใบหน้าเกรียมแดดรูปร่างผอมสูงใส่เสื้อเก่าๆกางเกงที่ขาดนิดตรงขอบขามือหยาบกร้าน จากการทำสวนเขาไม่ได้ดูภูมิฐานไม่ได้มีฐานะใดๆข้างหลังบ้านก็มีเพียงพ่อแม่ชราและสวนมะม่วงเล็กๆพ่อของดาวถอนหายใจยาวพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาแต่หนักแน่น เจ้าไม่ต้องมาพิสูจน์อะไรทั้งนั้นฐานะของเจ้ามันต่ำเกินไปที่จะอยู่ข้างลูกสาวข้า ต้นหน้าชาแต่พ่อของดาวยังไม่หยุด หน้าตาก็ธรรมดาฐานะก็จน เจ้าจะให้ลูกข้าลำบากไปกับเจ้าหรือไม่ต้องมายุ่งกับดาวอีก เจ้ากลับไปเถอะข้าขอร้อง แม่ของดาวเองถึงจะสงสารแต่ก็ได้แต่ก้มหน้าเงียบไม่กล้าขัดสามี ต้นนั่งนิ่งใจสั่นแต่พยายามพูดด้วยความสงบ ผมรู้ว่าผมไม่ดีพอแต่ผมเชื่อว่าความรักและความซื่อสัตย์จะสร้างทุกอย่างได้ผมจะไม่รบกวนดาวหรอกครับ ถ้าท่านไม่อนุญาตแต่วันหนึ่งผมขอให้ท่านได้รู้จักผมจริงๆอีกครั้ง แต่พ่อของดาวไม่ฟังหันหลังเดินเข้าร้านไปพร้อมเสียงสุดท้ายที่พูด เจ้าแค่ฝันไปเถอะ ต้นเดินกลับออกมาน้ำตาซึมแต่เงยหน้ามองฟ้าในตอนเย็นเขาพูดกับตัวเองเบาๆว่า ถ้าฝันก็จะฝันให้ไกลและจะเดินให้ถึง คืนนั้นดาวร้องไห้ในห้องพ่อแม่เธอเคร่งเครียดแต่ไม่มีใครรู้ว่าต้นไม่ได้ท้อเขาเริ่มลงมือทำบางอย่างเงียบๆเขาไปช่วยงานหมู่บ้านทุกวัน ไปซ่อมสะพานไม้ที่ชำรุด ปลูกต้นไม้หน้าวัด และลงชื่อเข้าร่วมโครงการปรับปรุงคลองน้ำกับชาวบ้านทั้งหมดนี้โดยไม่เคยบอกดาวแม้แต่คำเดียว เวลาผ่านไปจนวันหนึ่ง หลังจากถูกพ่อของดาวปฏิเสธอย่างเย็นชาต้นก็กลับมาที่บ้านอย่างเงียบงันเขาไม่ได้ฟูมฟายแต่ภายในใจเต็มไปด้วยความรู้สึกที่พูดไม่ออกเขาคิดถึงดาวทุกคืนทุกเวลา ในคืนนั้น ต้นนั่งอยู่ใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้านมองดูดวงดาวบนท้องฟ้าเขายิ้มเศร้าๆกับตัวเอง ดาวตอนนี้เธอหลับไปหรือยังส่วนเราดึกแล้ว แต่ยังไม่นอนเลย เขารำพึงเบาๆในความเงียบท่ามกลางเสียงจักจั่นเสียงลมพัดและกลิ่นหอมจางๆของดอกไม้ราตรี ทุกคืนเขาเฝ้านั่งคิดถึงช่วงเวลาสั้นๆที่ได้คุยกับดาวใต้ต้นมะม่วงเขาจำรอยยิ้มของเธอได้แม่นยำจำเสียงหัวเราะใสๆได้ไม่เคยลืมแม้จะมีเพียงคืนเดียวแต่ก็เป็นคืนที่ทำให้เขารู้ว่าโลกใบนี้มีความหมาย คืนแล้วคืนเล่าต้นไม่เคยรีบเข้านอนเขานั่งอยู่ตรงนั้นมองฟ้าแล้วก็บอกตัวเองว่า วันหนึ่งฉันจะยืนข้างเธอให้ได้ไม่ว่ามันจะยากแค่ไหน และเพราะเขานอนไม่หลับจึงลุกขึ้นทำบางสิ่งในยามดึก คืนหนึ่งเขาไปช่วยชาวบ้านซ่อมไฟฟ้าที่ดับ อีกคืนไปช่วยลากกิ่งไม้ที่ล้มขวางถนน อีกคืนเก็บขยะริมคลองคนเดียวทั้งๆที่มืดและหนาว ทุกค่ำคืนที่คนอื่นนอนต้นไม่ได้นอนเพราะเขาเลือกใช้เวลาทำบางสิ่ง ที่มีคุณค่าต่อหมู่บ้านเพื่อพิสูจน์คุณค่าในตัวเองแม้พ่อของดาวจะไม่เคยมองเห็นแม้ดาวจะไม่รู้ก็ตาม และแล้ววันหนึ่งในเช้าตรู่พ่อของดาวตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงชาวบ้านคุยกันที่หน้าร้านว่า ไอ้ต้นคนนั้นน่ะเป็นเด็กขยันจริงๆเมื่อคืนมันไปช่วยลากไม้ล้มออกจากถนน เมื่อคืนก่อนก็เห็นมันเก็บขยะริมคลองทั้งคืน ไม่เหมือนคนอื่นนะเจ้าต้นนี้มันหัวใจใหญ่กว่าฐานะมันจริงๆพ่อของดาวนั่งเงียบจิบชาช้าๆแต่ในใจเริ่มสั่น และความจริงทั้งหมดกำลังจะค่อยๆปรากฏ คืนหนึ่งต้นนั่งอยู่ใต้ต้นม่วงอีกครั้งท่ามกลางความมืดมิด ที่คลืบคลานเข้ามาเขามองดูฟ้าเสียงจักจั่นดังแผ่วๆและกลิ่นหอมของดอกไม้ราตรีที่ยังคงลอยมาเขารู้ดีว่าดาวยังอยู่ในหัวใจเขาเสมอ แต่คืนนี้มันแตกต่างไปจากทุกคืนที่ผ่านมา ต้นลุกขึ้นเดินไปยังห้องเก็บของเล็กๆหลังบ้านเขารู้ว่ามีเหล้าขวดเก่าที่พ่อเคยซื้อไว้ตั้งอยู่เขายกขวดขึ้นมามองมันไม่ได้เป็นเครื่องดื่มที่ดีแต่ในตอนนี้มันเป็นทางเลือกเดียวที่ทำให้เขารู้สึกว่าได้หลบหนีจากความคิดและความรู้สึกที่บีบรัดใน เขารินเหล้าลงแก้วแล้วจิบเข้าปากรสขมและร้อนราวกับไฟแผดเผามันทำให้เขาลืมความคิดเกี่ยวกับดาวได้ชั่วขณะ แต่แล้วคำพูดของพ่อของดาวก็ดังขึ้นในใจ ลูกสาวข้าไม่เหมาะกับคนอย่างเจ้า เจ้าเป็นเด็กใจง่ายไปแล้ว จะมายุ่งกับดาวทำไม ต้นรู้สึกเจ็บปวดรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างบีบคั้นในอกเขาไม่เคยคิดว่าเขาจะต้องมาถึงจุดนี้ เขาไม่เคยคิดว่าจะต้องนั่งดื่มเหล้าคนเดียวกลางคืนเพียงเพื่อจะหาทางหลบหนีจากความรู้สึกที่ไม่สามารถสื่อออกมาได้ เขาดื่มมันจนแก้วหมดไปหลายครั้งรู้สึกเมาคลุ้มคลั่งจิตใจเต็มไปด้วยความขัดแย้งและความเศร้า ในความมืดต้นทิ้งตัวลงนอนใต้ต้นมะม่วงเขาคิดถึงดาวคิดถึงรอยยิ้มของเธอ ทำไมพ่อของเธอถึงไม่เข้าใจเราบ้างเขาพึมพำกับตัวเองในใจแต่เราก็จะทำให้เขาเห็นเองว่าเราคู่ควรกับเธอ แต่ในขณะนั้นความมืดและแอลกอฮอล์ก็ทำให้เขาหลับไปอย่างลำบากความฝันมืดมนเต็มไปด้วยความไม่แน่ใจว่าเขาจะเดินต่อไปอย่างไร วันถัดมาต้นตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาการมึนหัวแต่ความรู้สึกเจ็บปวดในหัวใจยังคงอยู่เขาลุกขึ้นทำงานในสวนของเขาเหมือนทุกวันมันเป็นวิธีเดียวที่ทำให้เขาลืมเรื่องราวที่เก็บไว้ในใจ เขาพยายามไม่คิดถึงดาวแต่ยิ่งพยายามยิ่งรู้สึกว่าเขากำลังสูญเสียอะไรบางอย่าง วันหนึ่งตอนที่เขากำลังนั่งพักใต้ต้นมะม่วงเขาได้ยินเสียงฝีเท้าเดินเข้ามาใกล้ๆเป็นดาว เธอยืนอยู่ตรงหน้าด้วยใบหน้าหนักใจสายตาของเธอดูเหมือนจะมีอะไรบางอย่างที่เธอต้องการพูด ต้นลุกขึ้นยิ้มบางๆให้กับเธอแม้ในใจจะเจ็บปวดแต่วินาทีนั้นเขาตัดสินใจว่าเขาจะฟังเธอ ดาวต้นเอ่ยเสียงเบา มาแล้วเหรอ ดาวเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบเสียงเบา ต้นพ่อของฉันไม่เข้าใจเรา ต้นขมวดคิ้วแต่ยังไม่ทันจะพูดอะไรดาวก็ตัดสินใจพูดต่อ ฉันแค่แค่อยากบอกว่าฉันไม่อยากเห็นเธอทุกข์ใจไม่อยากให้เธอต้องทำทุกอย่างเพื่อพิสูจน์ตัวเอง ต้นยิ้มเศร้าไม่รู้ว่าจะตอบอะไรได้ดีแต่อย่างน้อยเขาก็รู้ว่าดาวยังคงคิดถึงเขา แต่ฉันจะไม่ยอมแพ้ดาวไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงต้นพูดออกไปจากใจ หลังจากที่ดาวได้พูดกับต้นคำพูดของเธอยังคงอยู่ในใจเขาแต่ต้นไม่สามารถทำตามคำพูดของดาวได้เขารู้สึกเหมือนโลกของเขากำลังพังทลายลงไปทีละชิ้นเขากลับมาหามาตรการที่เขาคิดว่าอาจจะช่วยให้เขาลืมเรื่องทั้งหมดได้ เขากลายเป็นคนที่ใช้ชีวิตในแต่ละวันเหมือนเดินในหมอกหนาแม้ในกลางวันเขายังทำงานในสวนเหมือนเดิมแต่ทุกๆค่ำคืนเขาจะหาเหล้ามาดื่มจนเมาและปล่อยตัวเองให้จมอยู่ในความมืดของอารมณ์ คืนแล้วคืนเล่าเขานั่งดื่มเหล้าใต้ต้นมะม่วงต้นเดิมคำพูดที่ดาวพูดว่าอย่าทำให้ตัวเองทุกข์ใจกลายเป็นเพียงเสียงที่ไกลออกไปเสียงที่เหมือนกำลังเรียกเขาจากที่ไหนสักแห่งในใจ ต้นลืมไปแล้วว่าเขามีความฝันมีความหวังมีความรักเขาติดอยู่กับความเจ็บปวด จากการปฏิเสธเขาคิดว่าถ้าหากเขาดื่มจนหลับไปทุกอย่างคงจะหายไปเอง เขาดื่มไปเรื่อยๆจนบางครั้งตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาการเมาค้างความคิดฟุ้งซ่านและความรู้สึกว่างเปล่าคลอกคลื่นเข้ามาในหัว ทำไมชีวิตต้องเป็นแบบนี้ต้นคิดในใจตลอดเวลาทุกครั้งที่มองไปที่ขวดเหล้าที่วางอยู่ข้างๆเขา และทุกครั้งที่เขาเหลียวมองไปที่ต้นมะม่วงที่เขานั่งอยู่ใต้ร่มเงามันกลับกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเหงาและการหลงทางในชีวิตเขารู้สึกเหมือนกำลังเดินไปในทางที่ไม่มีจุดหมาย หลายเดือนผ่านไปต้นกลายเป็นคนที่ชาวบ้านไม่คุ้นเคยเหมือนแต่ก่อนเขาเริ่มห่างหายจากการช่วยงานในหมู่บ้านและเริ่มเข้ามาในร้านเหล้าบ่อยขึ้นบางครั้งเขาก็ยิ้มให้กับเพื่อนในร้านแต่ไม่เคยพูดถึงดาวอีกเลย ในขณะที่ดาวเธอรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นกับต้นแม้ว่าเธอพยายามไม่แสดงความรู้สึกแต่ความคิดถึง ก็ยังคงฝังแน่นในใจเธอตัดสินใจไปหาต้นในวันที่เขาหายไปจากหมู่บ้านนานหลายวัน ดาวเดินไปถึงร้านเหล้าที่ต้นมักไปประจำเมื่อเธอเปิดประตูเข้าไปเธอเห็นต้นนั่งอยู่ที่มุมหนึ่งของร้านใบหน้าของเขาซีดเซียวดวงตาเหมือนคนที่ขาดแสงสว่างในชีวิตเธอไม่อยากเห็นเขาเป็นแบบนี้ ต้นดาวพูดเบาๆตอนที่เธอเดินเข้าไปใกล้ ต้นเงยหน้าขึ้นมองเธอแต่ไม่พูดอะไรเขาทำเพียงแค่ยิ้มจางๆพร้อมยกแก้วเหล้าขึ้นดื่มอีกครั้ง ดาวรู้สึกเจ็บปวดในใจเธออยากจะเข้าไปจับมือเขาอยากจะปลอบใจเขาแต่เขากลับปิดตัวเองออกจากเธอไป ต้นพ่อแม่ฉันเป็นห่วงเธอ ดาวพูดเสียงเบาแต่ต้นก็ยังคงนั่งเงียบอยู่ที่เดิมเขากลายเป็นคนที่เคยมีความฝันกลับกลายเป็นคนที่ยอมให้ความเจ็บปวดครอบงำชีวิตเขาไปทีละน้อย ในคืนนั้นดาวเดินกลับไปด้วยหัวใจที่หนักหน่วงเธอรู้ว่าเธอไม่สามารถช่วยเขาได้ในตอนนี้ แต่เธอยังหวังลึกๆว่าวันหนึ่งต้นจะหาทางกลับไปยังตัวตนที่เขาเคยเป็น ต้นยังคงใช้ชีวิตในเส้นทางที่มืดมิดนั้น เขาจะหลุดพ้นจากมันได้หรือไม่ หรือจะจมอยู่ในนั้นตลอดไป ทิ้งคำถามนี้ให้ลอยค้างอยู่ในอากาศ ในคืนที่มืดที่สุดต้นตัดสินใจที่จะจากไปจากไปจากความทรงจำที่เจ็บปวด จากไปจากความรู้สึกที่คอยรั้งเขาไว้ ในที่แห่งนี้นานหลายเดือนที่เขาหมกมุ่นอยู่กับเหล้าและความเศร้าเขารู้สึกเหมือนเขากำลังล่องลอยไปในโลกที่ไม่มีทางกลับเส้นทางข้างหน้าคือความว่างเปล่า คืนหนึ่งเขานั่งอยู่ที่บ้านไม้หลังเก่า ริมถนนสายที่เคยรู้จักเป็นอย่างดีฟังเสียงลมพัดผ่านหน้าต่างทุกอย่างดูเงียบงัน จนเขาได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นเสียงที่เหมือนกับการบอกลาเขารู้ว่ามันถึงเวลาที่เขาจะต้องเลือกทางเดินของตัวเอง ทางที่ไม่มีดาวคอยตามมาอีกต่อไป ต้นลุกขึ้นและเดินไปที่ฝาบ้านไม้ที่เคยมีรอยหมึกสีดำจากการเขียนข้อความต่างๆ เขาหยิบปากกาขึ้นและเริ่มเขียน ทำได้อย่างไร เธอทำฉันได้อย่างไร เขาเขียนด้วยมือที่สั่นน้อยๆ ความรู้สึกหลากหลายถูกถ่ายทอดผ่านตัวอักษรทุกคำที่เขาเขียนออกมาคือความเจ็บปวดที่เขาไม่สามารถบอกใครได้เขาพยายามหาคำตอบที่เขาไม่มีวันได้คำตอบจากคนที่เขาคิดว่าเป็นความหวังสุดท้ายในชีวิต การจากไปของต้นไม่ได้เกิดขึ้นทันทีแต่ทุกคำที่เขาเขียนลงไปมันคือการทิ้งคำถาม ที่ไม่มีคำตอบคำถามที่ถูกทิ้งไว้ในใจเขาเอง หลังจากที่เขาเขียนเสร็จเขาหันหลังกลับไปมองบ้านหลังเก่าอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาจะได้มองมันต้นรู้ดีว่า เขาคงไม่ได้กลับมาอีกแล้วบางครั้งการจากไปอาจเป็นทางเลือกเดียวที่เขามี เขาสวมเสื้อผ้าและใส่รองเท้าเดินออกจากบ้านไปทิ้งไว้เพียงร่องรอยของข้อความที่เขียนไว้บนฝาบ้านท่ามกลางความมืด ในที่สุดต้นก็จากไปไม่เหลืออะไรไว้เลย ท่ามกลางสายลมเย็นๆดาวเดินมาถึงบ้านในเช้าวันรุ่งขึ้นเธอมองเห็นข้อความที่ต้นเขียนบนฝาบ้านความเจ็บปวดและคำถามที่เธอไม่เคยคาดคิดว่าจะได้เห็นมันบนฝาผนังของบ้านที่เคยเต็มไปด้วยความทรงจำหวานๆทำได้อย่างไรเธอทำฉันได้อย่างไร ดาวหยุดยืนอยู่ตรงนั้นรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบให้แหลกละเอียดเธอไม่รู้จะทำยังไงกับคำถามนี้และไม่รู้จะตอบมันได้อย่างไร ต้นหายไปเขาจากไปในวิธีที่เธอไม่สามารถเข้าใจได้ทิ้งไว้แต่ความว่างเปล่าที่ไม่มีใครสามารถเติมเต็มได้ เธอรู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่สามารถย้อนกลับไปได้ทุกอย่างมันเกินเยียวยา ดาวยืนอยู่ตรงนั้นมองไปที่ฝาบ้านที่ต้นเคยเขียนข้อความไว้เธอไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดนี้ได้และเธอเองก็ไม่สามารถหาวิธีที่จะให้เขากลับมาได้ สิ่งที่เหลืออยู่ก็แค่คำถามในใจและร่องรอยของคนที่เคยรัก